สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ หลังจากตื่นขึ้นมาพี่ก็รีบมาดูต้นมะกรูดกับต้นมะขามเราแล้วก็ต้นมะม่วงเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้พี่เอาออกมาข้างนอกค่ะทุกคน เมื่อวานนี้แดดดีมากเนาะพี่ก็เลยเอาออกมาค่ะ แต่พี่ก็เลยลืมเอาเข้าค่ะ ก็ไอ้เจ้าพ่อบอกว่าไอ้ระวังมันตายนะ เพราะว่ามันยังไม่ทันร้อนจัดนะ เพราะว่ามันแค่5องศานะทุกคน5องศาตอนกลางคืน พี่ก็เลยว่าเออมันไม่ได้ลบเนาะก็น่าจะรอดนะคะ แต่ก็ดูท่าทางเหมือนกับจะไม่เป็นไรเนาะนี่ค่ะ พี่ก็ไปอดเป็นห่วงไม่ได้เลย ก็เอาออกมาข้างนอก เพราะว่าจะให้มันรับอากาศเนาะรับแดดเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้แดดตั้ง13องศานะทุกคน พี่ก็เลยอยากจะให้มะขามนี่ได้รอดนะ แล้วก็มะม่วงได้รอดแต่โอ้โหทำกับข้าวเสร็จก็พากันกินเลย แล้วก็กินเสร็จก็ดูหนังต่อ ก็เลยไม่ได้ออกมาเก็บค่ะทุกคน พี่ก็เลยเป็นห่วงค่ะคือว่าจะตายแล้ว <laughs> แต่ว่าคืนนี้นี่ไม่ได้นะ ต้องเอาเข้าค่ะทุกคน เพราะว่ายังไม่ทันได้แดดยังไม่ทันได้ร้อนจัดนะคะ ตอนกลางคืนเนาะก็กลัวต้นมะขามจะตายเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคนก็ประมาณสัก10องศาถึง15องศาเลยนะคะ ก็พี่ก็เลยไม่อยากจะให้อยู่ข้างในเพราะดูค่ะ ถ้าอยู่ข้างในแล้วมันจะอ่อนแออย่างนี้เนาะก็มีแต่เอาออกตอนกลางวันเนาะตอนกลางคืนก็จะต้องเอาเข้าค่ะ ก็ห้ามลืมค่ะ ถ้าลืมแล้วเดี๋ยวไม่ได้เห็นต้นมะขามโตนะคะ นี่ค่ะนี่ก็ต้นมะกรูดอีกต้นหนึ่งค่ะ เพราะว่าพี่มี2ต้นค่ะ แต่ก็ถือว่ามันเย็นอยู่นะ แต่ไม่เย็นจัดนะ ก็คอยดูก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าดูเย็นคืนนี้อีก ถ้าเกิดว่าลงมา5หรือ4นี่ ต้องเอาเข้าก่อนแล้วค่ะ เพราะว่ากลัวจะตายค่ะ เพราะต้นมะกรูดพวกนี้นี่พี่ซื้อมานะคะ ไม่ได้แบ่งมาเนาะก็ต้องเสียดายเงินหน่อยค่ะ เพราะว่าราคาแพงมากค่ะนะ ก็เราก็ได้เก็บใบแจกเพื่อนแล้วก็เอาไว้กินตัวเองเป็นหลายถุงเลยนะคะ ทุกคนก็โอเคแล้วถ้าเกิดจะตายก็น่าเสียดายนะ ก็ไม่อยากจะให้ตายเนาะเพราะว่าเดี๋ยวฤดูร้อนนี่เขาก็ต้องผลิตใบมาอีกเนาะเราก็จะได้เก็บใบไว้ทำอาหารนะทุกคน นี่ค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะมีต้นมะขามอยู่ต้นหนึ่ง และพี่ก็เอาต้นโปเซียนมาเสียบเนาะ เพราะว่าต้นโปเซียนอันเก่านี่มันอายุเยอะแล้วนะคะ มันตั้ง10 ปีแล้วนะคะทุกคน 10 กว่าปีแล้วนี่ตั้งแต่ลูกพี่เด็กๆนะ จนลูกพี่จะ16 ปีแล้วนะ ก็พี่ก็เลยเอามาชำไว้ตรงนี้ค่ะเผื่อจะ ได้พันธุ์มันต่อนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะปลูกอะไรเยอะเนาะปลูกเยอะแล้วเวลาเราไม่มีที่ไว้เราก็จะทิ้งของนะคะ FC เดี๋ยวลองมาดูตรงนี้กันหน่อยค่ะ มาดูผักชีเมื่อ ปีที่แล้วค่ะ ที่พี่เพาะไว้ค่ะ ทุกคนก็ยังรอดอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ต้นผักชีค่ะ ก็รอดอยู่แล้วพี่ก็ ตรงนี้มันรอดมาหลอมมาแหลมเนาะพี่ก็เลย เอาไอ้ที่มันไม่สวยนะ เอาออกซะนะ ก็ให้มันเหลืออยู่แค่พอกิน แต่พี่ก็จะเพาะอีกแล้วนะคะ ทุกคน ก็โอ้ยไม่ต้องไปเพาะแล้วทุกคนนี่ดู ครั้งที่เราเพาะเมื่อตอนนั้นน่ะ แล้วมันไม่ขึ้นน่ะ ตอนนี้มันก็ขึ้นมาค่ะนี่ โอ้ยไม่ต้องเพาะเลย เม็ดเก่ายังอยู่เลยเนาะมันจะได้ไม่แออัดกันค่ะ นี่ค่ะ FC ต้นผักชีค่ะ เมื่อปีที่แล้วค่ะที่พี่เพาะนะ นึกว่าจะทันกินแต่หิมะมันตกก่อนค่ะ พี่ก็เลยว่ามันจะขึ้นมามาหลอมมาแหลมอย่างนี้นี่อันที่ขึ้นก็ขึ้นเนาะอันที่ไม่ขึ้นมันก็กำลังขึ้นแล้วค่ะนี่ เพราะว่าเมื่อวานนี้แดดร้อนมากค่ะ พอแดดร้อนแล้วเรารดน้ำหรือว่าดินมันแฉะนะ ไอ ผักชีเราก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะค่อยให้ดูชัดๆนะคะ นี่ ไม่ต้องเพาะแล้วอันเอ้ยมันจะแออัดเกินนี่เม็ดผักชีก็ยังอยู่เต็มเลย ที่มันยังไม่นั่นนะคะ ทุกคน ไหน นี่ ที่มันยังไม่แตกออกเนาะมันยังแข็งอยู่นี่ เพราะว่าบางทีถ้าไม่โดนน้ำนะ มันก็จะไม่บานเนาะถ้าไม่บานผักชีมันก็จะไม่ขึ้น แต่พอโดนน้ำแล้วนี่ค่ะ ขึ้นมาเลย ไม่ต้องเพาะเลยทุกคนโชคดีมากนี่ มันจะได้อยู่ห่างๆกันเนาะมันจะได้ขึ้นห่างๆค่ะนี่ มันจะได้ไม่ ติดกันเกินเนาะ นี่ค่ะ ถ้ามันติดกันเกินมันก็จะทำให้ เหมือนฝั่งนี้เนาะมันจะแออัดค่ะ นี่ค่ะ มันจะแออัดเหมือนที่นี่เนาะเหมือนตรงนี้ค่ะนี่ นี่ค่ะ ก็ถือว่ายังโอ้โหมันทนเหมือนกันนะถ้าไม่ขนาดหิมะตกนี่ตกตั้งหลายวันนะ มันก็ยังไม่ตายนะดูค่ะนี่ ยังทันกินเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ FC <laughs> แสดงว่าเราไม่ต้องเพาะแล้วค่ะ นี่ทยอยขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องรดน้ำอีก รดน้ำให้แฉะๆเลย เม็ดมันจะได้บานเนาะเพราะเม็ดมันฝังอยู่ในดินนะคะ นี่เม็ดมันจะฝังอยู่ในดินนี้เลยนะคะ ทุกคน แต่อันนี้คือเปลือกทานตะวันนะคะ เปลือกเม็ดทานตะวันที่พี่กินและพี่ก็เลยเอามาทิ้งค่ะ ให้มันจะได้ช่วยปรับสภาพดินของพี่ในนี้เนาะเพราะว่าพี่ไม่เปลี่ยนดินนะคะ พี่จะปรับสภาพดินแล้วก็เปลี่ยน ผักปลูกผักไปเรื่อยๆเนาะ ไม่เอาผักอย่างเดียวปลูกนะคะ ไม่ปลูกอย่างเดียวทุกปีก็จะเปลี่ยนมันก็จะได้ปรับสภาพดินเพราะเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนดินค่ะทุกคน พี่ก็เลยกินเม็ดทานตะวันแล้วพี่ก็เลยเอามาทิ้งค่ะนี่ ตรงนี้ไม่ขึ้นเลย เพราะตรงนี้จะไม่ค่อยโดนแดดนะคะ แต่ตรงนี้นี่โดนแดดก็จะทยอยขึ้นมาค่ะนี่ ตรงที่ไม่โดนแดดเดี๋ยวเรารดน้ำเอาค่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง เพราะว่าตรงนี้มันยังขึ้นให้เราเลยนี่ โอเคค่ะ FC เราไม่ต้องเพาะแล้วค่ะทุกคน นี่มันขึ้นมาเลย เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วมันยังไม่ขึ้นไม่หมดหรือมันไม่เน่าเนาะ ปีนี้มันก็เลยขึ้นค่ะ เดี๋ยวสายๆพี่จะมารดน้ำค่ะ ให้ดินมันแฉะๆเนาะมันจะได้ขึ้น เต็มนี่เลยเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นเนาะว่าอะไรจะขึ้นมั่งเพราะว่าพี่นะเพาะสารพัดเลย ว่าอันไหนมันขึ้นก็จะกินอันนั้นก่อนนะ <laughs> โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ กับบ้านกระจกของพี่เนาะว่าจะมาดูไอ้ผักชีว่ารอดหรือไม่รอด แต่ว่าผักชีก็รอดนะ ก็กำลังจะขึ้นมาอีกเราก็ไม่ต้องเพาะแล้วค่ะ เดี๋ยวจะใช้น้ำรดเอาให้เมล็ดเก่ามันบานเนาะแล้วมันก็จะได้ขึ้นมาเต็มนี่เลยมันจะได้ไม่ต้องเออัดกันมากนะคะ FC โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย